สวัสดีครับ ข้อความจากจักรวาลนะครับ หรือโซของคุณนะครับ ที่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นข้อความการให้กำลังใจนะครับ หรือข้อความอะไรก็ตามนะครับ เราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่า มีอะไรอยากจะบอกกับคุณเอาใบนี้แล้วกัน ใบนี้นะครับ What can I do to make a difference? คุณจะสามารถนะครับสร้างอะไรที่แตกต่าง คุณสามารถสร้างอะไรที่แตกต่างนะครับ What keep you up at night? What make you cringe when you think about it such that every ounce of you scream no more? When can you create purpose out of your pain? มันให้อารมณ์แบบ คุณต้องหาความแตกต่างของชีวิตนะครับในตัวคุณนะครับเออไม่ว่าชีวิตของคุณนะครับ ตอนนี้คุณจะทำงานอะไรนะครับ หรือใช้ชีวิตแบบไหนนะครับ คุณต้องสร้างความแตกต่างนะครับ คุณต้องสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเองนะครับ หรือคุณนะครับสามารถที่จะออกแบบชีวิตนะครับ หรือ create นะครับ จุดประสงค์ของคุณนะครับได้อย่างไรนะครับ จากผลของ อาจจะเป็นความกลัวความวิตกกังวลนะครับ หรืออะไรก็ตามนะครับ คุณนะครับต้องสร้างความแตกต่างให้กับตัวคุณเองครับ คุณมีอะไรที่เป็นจุดเด่นนะครับ หรืออะไรที่เป็นจุดแข็งนะครับ คุณลองหานะครับ แล้วเอาตรงนั้นนะครับ มาทำให้การใช้ชีวิตของคุณนะครับ หรือการงานนะครับ การดำเนินชีวิตของคุณนะครับ มีความแตกต่างนะครับ จากเดิมนะครับ คุณอาจจะต้องแบบปรับตัว คุณอาจจะต้องแบบปรับปรุงนะครับ พัฒนาตัวเองนะครับ Today's soul action make a difference in someone's life today, big or small, because all is make a difference. ให้คุณสร้างแตกต่างครับเออสร้างความแตกต่างนะครับ จากผู้คนนะครับในวันนี้นะครับ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเล็กหรือหรือใหญ่นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเออก็คือความแตกต่างนะครับ การหาจุดเด่นนะครับในตัวเองนะครับ พัฒนาตัวเองนะครับ สร้างเอกลักษณ์นะครับในแบบของคุณนะครับ สร้างความมั่นใจในแบบของคุณนะครับ คุณ เราทุกคนนะครับ มันมีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เราต้องสร้างความแตกต่างนะครับ ไม่มีใครเหมือนคุณนะครับ แล้วก็คุณไม่เหมือนใครด้วยนะครับ จะให้คนทุกคนเหมือนกันไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ คุณต้องสร้างนะครับ ตัวตนของคุณนะครับที่ดีนะครับ สร้างเอกลักษณ์ที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านไหนก็ตามนะครับ ด้านจิตวิญญาณ ด้านการใช้ชีวิต ด้านการงานของคุณนะครับ สร้างอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่แตกต่างนะครับ และสร้างคุณค่านี้ให้กับคุณให้กับสังคมด้วยนะครับ